เรเข้ามาค่ะ วันนี้เจ๊อยากกินฉู่ฉี่หมึกยัดไส้ปลาหมึกตัวอวบๆไส้แน่นๆแบบทะลัก ราดมาด้วยซอสฉู่ฉี่รสเข้มถึงเครื่อง ทำกินเองได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊บอกเลยว่านัวกลมกล่อม พร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยจ้า เจ๊จะเริ่มจากการเตรียมไส้ที่ยัดปลาหมึกกันก่อนค่ะ นำหมูสับใส่ลงในชามผสม ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น จากนั้นคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดี เจ๊บอกเลยว่าหมูสับติดมันกำลังพอดีขนาดนี้ กัดคำไหนก็ฟินมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็นำมายัดไส้ปลาหมึกกันค่ะ เจ๊ใช้มือเพื่อความรวดเร็ว อย่าลืมใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะทุกคน ค่อยๆยัดไส้หมูสับที่เราทำไว้เข้าไปในปลาหมึกได้เลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดเพื่อไม่ให้ไส้ของเราแตกออกจากตัวปลาหมึกค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราหมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคน เรียบร้อยก็พร้อมนึ่งปลาหมึกแล้วจ้ะ เตรียมซึ้งของเราให้เรียบร้อย ค่อยๆนำปลาหมึกยัดไส้ของเราเนี่ยวางบนตะแกรงค่ะ เรียงสวยงามก็พร้อมนึ่งจ้ะ ใช้ไฟกลาง ระยะเวลาประมาณ สิบ นาที ให้ปลาหมึกของเราสุกดีเลยนะคะ ได้ทีแล้วก็ทำฉู่ฉี่สำหรับราดกันค่ะ เทกะทิลงในกระทะ ใช้ไฟอ่อน ตามด้วยพริกแกงฉู่ฉี่ คนให้พริกแกงละลายเข้ากันดีเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ค่อยๆเคี่ยวให้กะทิแตกมัน เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน พอเดือดได้ที่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ราดลงไปได้เลยค่ะตามใจชอบ ใครชอบความเข้มข้นแบบเจ๊ราดไปอีกจ้ะ ปิดท้ายด้วยการโรยใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าซอย บอกเลยว่าฉู่ฉี่หมึกยัดไส้สูตรของเจเนี่ยทานกันได้แบบอิ่มหนำ ฟินเต็มคำ ทำขายก็ปัวมาก จดสูตรและบอกต่อความอร่อยกันด้วยนะคะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ